วันนี้มินนี่นำรถมารับบริการตรวจเช็คที่ ACT ค่ะ เรามาดูกันว่าที่ ACT มีบริการตรวจเช็คอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
น้องมินนี่สวัสดีครับวันนี้นำรถมารับบริการอะไรดีครับ
เอารถมาตรวจเช็คอะค่ะเห็นว่าทาง
ครับผม
ACT มีโปรแกรม Maintenance Package ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ57รายการครับ
ก็เลยอยากนำรถมาตรวจเช็คสภาพนิดหน่อยอะค่ะ
โอเคครับด้วยความยินดีครับ
ตรวจเช็คถึง 57 รายการเนี่ยใช้เวลานานมากปะคะ
อ๋อไม่นานครับก็จริงๆแล้วทางแอคมีช่างที่มีฝีมือได้รับการอบรมมาพร้อมที่จะรับบริการอยู่แล้วครับ
อาจารย์พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าตรวจเช็ค 57 รายการมีการตรวจเช็คอะไรบ้างค่ะ
57รายการในรถยนต์ก็จะมีแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มนะครับอย่างส่วนที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีพวกน้ำมันหล่อลื่นอะไรพวกนี้ครับว่าได้เวลาเปลี่ยนถ่ายแล้วหรือยังแล้วก็เบรกช่วงล่างอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็แม้กระทั่งภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการตรวจให้หมดทุกอย่างนะครับ
ค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่เราสมควรนำรถยนต์กลับมาตรวจสอบอีกครั้งอะคะ
หลังจากใช้งานไป 10,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดจะถึงก่อนนะครับ หรือไม่งั้นก็นำรถเข้ามาตรวจเช็คทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือในระหว่างที่ใช้งานอยู่หากกังวลว่ามีอะไรไม่ดีก็ นำรถมาตรวจนะครับเช่นยางผ้าเบรกหรือแบตเตอรี่นะครับทีมช่างเทคนิคก็จะแจ้งให้ทราบว่าสมควรจะเปลี่ยนหรือยังหรือจะใช้งานได้อีกนานเท่าไหร่หรือจะนัดเข้ามาเปลี่ยนในครั้งต่อไปก็ได้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากจริงๆนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องการดูแลรถยนต์ในวันนี้ค่ะ
ครับผมก็มีข้อมูลอื่นจะสอบถามเพิ่มอีกไหมครับ
มีอีกเพียบเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามินนำรถมาตรวจเช็คที่แอคจะมาขอความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์อีกนะคะ
อ๋อด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะและต่อไปนี้มินนี่เองก็คงจะต้องนำรถมาตรวจเช็คที่แอคให้บ่อยมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจในการใช้รถยนต์อย่าลืมนำรถมาตรวจเช็คที่แอคกันนะคะแอคดูแลรถดูแลคุณ